พิธีกรดังเห็นใจยอมทำตามใบสั่งภรรยาแล้วค่ะ หลังจี้ถามสามีแมทธิวดีนแบบดุดันกลางโซเชียลว่าจะทำหมันหรือจะให้เปลี่ยนผัวคะ กลายเป็นประเด็นฮือฮาเมื่อหลายวันก่อนสำหรับคุณแม่ลูกสามอย่างลิเดียสารันรัตน์แถมเอาพ่อบ้านหลายคนอ่านแล้วแอบสะดุ้งไปตามกันเป็นแถว ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของแมทธิวก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวประกาศยกธงขาว ยอมไปทำหมันตามใบสั่งของภรรยาแล้วค่ะ โดยระบุข้อความ ผมทำเพื่อคุณได้ทุกอย่างครับ ผมเห็นใจความเหนื่อยของคนเป็นแม่ที่แพ้ท้อง อุ้มท้องตลอด 9 เดือนจนคลอดลูก มันเหนื่อยจริงๆ ผมเห็นคุณมาในทุกช่วงเวลาที่คิดอยากจะมีลูกอีกคน ก็เพราะเห็นครอบครัวเรามีความสุขอยู่กับลูกๆ บวกกับที่เดมี่นั้นอยากมีน้องสาวมากๆแค่นี้แหละ แต่ที่รักยืนยันว่าจะให้ทำหมันจริงๆ ผมก็พร้อมตามใจภรรยาอยู่แล้วล่ะค่ะ ไม่เคยขัด งานนี้เพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามา